สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านโมเดลเกษตรแปลงจิ๋วนะคะ เกลจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการแคะไข่หอยเชอรี่สีทอง แล้วก็เชอรี่พื้นบ้านนะคะ วิธีการแคะไข่หอยก็คือนำมีดมาเซาะเบาๆนะคะ วางมีดลงให้แนบที่สุดนะคะ การแคะไข่หอยก็ถ้าแคะได้ช่วงแรกๆที่เขาวางไข่ใหม่ๆเลยวันแรกเลยได้ยิ่งดีนะคะ มันจะง่ายต่อการแงะ แล้วก็ทำให้ไข่ไม่เสียหาย ถ้าเกิดรอให้ไข่เซ็ตตัวแล้วนะคะ แล้วเรามาแคะไข่หอยก็จะมีการแตก เหมือนอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเราก็จะแงะออกมามันก็จะมีแตกเสียหายบ้างนะคะ แต่ก็ทำใจเอาเนาะสำหรับวิธีการแคะไข่หอยแบบนี้นะคะ เกลต้องการจะนำไปห่อทิชชู่แล้วก็เก็บไว้ในบ้านนะคะ เพื่อช่วยอัตราการรอดชีวิตของลูกหอยได้มากขึ้นนะคะ วิธีนี้จะดีกว่าวิธีการนำถาดกระจาดขนมจีนแล้วก็ไปมัดกับขวดน้ำเพื่อเป็นทุ่นนะคะ แล้วเอาไข่หอยไปวางไว้ข้างบนอย่างเงี้ย อันนั้นคือเสี่ยงต่อการโดนแมลงหรือสัตว์ต่างๆบินมาเกาะกินนะคะ ก็บางครั้งทำให้ไข่ฝ่อได้ แต่การห่อกระดาษทิชชู่แบบนี้ เราจะเก็บไข่หอยทุกเช้านะคะ แล้วก็นำมาห่อทิชชู่แล้วก็นำไปใส่กล่องไว้ในบ้าน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะหมั่นไปเช็คดูว่าลูกหอยแตกตัวกันออกมาแล้วหรือยัง แตกออกจากไข่หรือยัง ถ้าแตกแล้วเราก็จะนำลูกหอยไปลงบ่ออนุบาลนะคะ โดยในบ่ออนุบาลก็จะมีอาหารเป็นพวกแหนแดงนะคะ เพื่อให้ลูกหอยได้ไปเกาะกิน แล้วก็จะมีการเจริญเติบโตที่ไวขึ้นนะคะ สำหรับการเลี้ยงแหนแดงจะทำให้ลูกหอยอ้วนโตไวค่ะ เราก็จะทำทุกเช้านะคะ จะต้องออกมาเก็บไข่หอยแบบนี้ทุกเช้า เพื่อที่จะนำไปขยายต่อเนาะ วิธีการทำแบบนี้นะคะ จะช่วยให้ลูกหอยของเรามีอัตราการรอดสูงมากขึ้นนะคะ ต่างจากการ ที่เรานำไปใส่ในถาดลอยในน้ำนะคะ วิธีนั้น ก็ เคยทดลองทำแล้วมันไม่ work ค่ะ ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ลูกหอยรอด ไม่เยอะ ต่างจากวิธีนี้นะคะ พอลูกหอยออกมาแล้วเราก็จะทยอยเอาไป ลงบ่ออนุบาล ช่วงที่เขาห่อกระดาษทิชชู่อยู่เราก็จะต้องหมั่นไปเช็คดูบ่อยๆนะคะ ว่าตัวไหนที่ออกแล้ว ตัวไหนยังไม่ออกก็เอาเก็บไว้ก่อน ตัวไหนออกแล้วเราก็ จะนำลงบ่ออนุบาลทันทีนะคะ อนาคตก็คือบ้านโมเดลเกษตรแปลงจิ๋วของเรานะคะ จะขยายหอยเชอรี่สีทองและหอยเชอรี่พื้นบ้าน รวมทั้งหอยขมด้วยนะคะ จะขยายให้เต็มพื้นที่ ทุกวันนี้เรายังทำไม่เต็มสเต็ปนะคะ แต่ก็จะทยอยทำไปเรื่อยๆ คือ เราไม่เน้นขายค่ะ ก็คือขายบ้าง แต่หลักๆเราจะทำไว้เพื่อ สร้างเป็นแหล่งอาหารให้กับครอบครัวของเราก่อน เหลือเราถึงจะขายนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็คือ ยังไม่ได้กินเลย <laughs> ได้กินน้อยมากค่ะ ส่วนมากแล้วก็คือมันไม่พอขายอ่ะ แล้วเราก็จะต้อง ส่งลูกค้าตลอดนะคะ ก็คือตอนนี้เกลก็ต้องการที่จะขยายให้ เต็มสเต็ปไปเลยนะคะ อนาคตถ้ามีมากแล้ว เราเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมา เราอย่างน้อยๆเราก็ มีหอย มี หอยขม มีหอยเชอรี่ไว้กินนะคะ มีปลา มีอะไรต่างๆ ก็พยายามสร้างคลังอาหารแหล่งอาหารให้กับครอบครัวของตัวเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะคะ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เกลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆให้กับคุณผู้ชมต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ